ผมแถมให้อีกเรื่องหนึ่งก็แล้วกันเป็นเรื่องจากเมลนะฮะเมื่อกี้ผมเปิดเปิดเปิดไปเห็นเพิ่งส่งมานะครับบอกว่าขอฝากเรื่องเล่าประสบการณ์พบเจอเรื่องลี้ลับของตัวผมเองครับจากครูนบนะฮะครูนบพอสำเภานะฮะสวัสดีครับพี่แจ็คแล้วก็ทีมงาน The Ghost Radio ผมนี่เป็นแฟนรายการที่คอยติดตามฟังรายการส่วนมากเป็นย้อนหลังครับจึงรู้สึกอยากเอาประสบการณ์จากตัวเองเนี่ยมาแชร์ด้วยครับเท้าความก่อนผมชื่อนบอดีตครูอาชีวะแห่งหนึ่งย่านท่าพระแต่เพื่อนๆทุกคนจะรู้จักแล้วก็เรียกครูนบเพราะว่าเรียนจบจากครูนะครับมาจากมหาวิทยาลัยชื่อดังแห่งหนึ่งใจกลางกรุงเทพผมเนี่ยเกิดและก็เติบโตอยู่ในกรุงเทพอาศัยอยู่ในพื้นที่จรัญปิ่นเกล้ามาตั้งแต่ป สี่ แต่มานึกย้อนไปสมัยเรียนตั้งแต่อนุบาลรู้ตัวอีกทีหนึ่งอ้อเราอยู่ละแวกนี้มาตั้งแต่เกิดเลยในที่ที่อาศัยอยู่เนี่ยผมได้อาศัยอยู่ที่จรัญอยู่กับแม่พี่สาวสองคนแล้วก็พ่อเรียกว่าอยู่ด้วยกันทางบ้านแต่ก็มีบ้านจริงๆเนี่ยอยู่นนท์แต่ก็ไม่เคยไม่ค่อยมีใครอยู่นะครับมีก็แค่ไปกลับไม่กล้าอยู่ด้วยเหตุผลหนึ่งไม่เกี่ยวกับเรื่องนี้นะฮะทีนี้เนี่ยช่วงผมอยู่ม สี่ละแวกหน้าหอที่ผมอยู่นะครับก็มีร้านค้าตอนนั้นเนี่ยมีสามร้าน นะครับมีร้านอาม่าร้านอาแปะแล้วก็ร้านป้าเออาม่าเป็นร้านที่ได้รับความนิยมที่สุดแกอาศัยอยู่กับลูกชายโดยที่ลูกชายคนหนึ่งแวะเวียนมาบ้างลูกชายคนที่อยู่กับอาม่าเนี่ยได้ยินมาว่าแต่ก่อนแกบวชไม่คิดสึกจนพ่อแกเสียแกจึงสึกมาเพื่อช่วยเหลือแม่นะครับผมแทนพี่แกว่าพี่เอนะครับคนละคนกับป้าเอนะครับป้าเอเนี่ยไม่เกี่ยวนะพี่เอแกก็อยู่ด้วยอยู่ช่วยอาม่ามาตลอดนะครับไม่มีเมียจนมาถึงช่วงที่เรื่องนี้เกิดขึ้นก่อนหน้าประมาณปีสองปีได้นะครับผมจำช่วงเวลาได้ไม่ชัวร์แต่ประมาณนั้นพี่เอก็ได้มีเมียนะครับคาดว่าอาม่าน่าจะหามาให้จากการดูตัวขอแทนว่าพี่หญิงพี่หญิงก็มาช่วยอาม่าขายของแล้วก็ทางบ้านอาม่าเนี่ยค่อนข้างสนิทกับทางแม่ผมก็รู้จักกันสนิทกันในระดับหนึ่งจน อยู่มานะครับพี่เอกับพี่หญิงก็มีลูกด้วยกันนะครับก็ดำเนินผ่านไปหลังจากนั้นได้ไม่นานจนผมเริ่มเจอสิ่งผิดปกติ ผมขับรถจักรยานไปซื้อของที่ตลาดหลังหอระหว่างชาระหว่างทางเจอพี่หญิงเดินอยู่หน้าหอแกนะครับวงเล็บก็คือหอที่อาม่าแกสร้างอยู่ซอยด้านข้างๆนะครับผมก็สนิทเลยทักแกแกก็ทักตอบแล้วก็ถามว่าไปไหน นะครับผมก็บอกว่าไปซื้อน้ำปลาให้แม่พี่ทำอะไรอยู่พี่ก็ตอบอ๋อพี่กำลังจะเข้าหอผมก็ไม่ได้อะไรนะครับช่วงนั้นผมขับผ่านซอยข้างหอทุกกลางวันหรือว่าช่วงเย็นก็เจอพี่หญิงแต่หลังๆเนี่ยไม่รู้จะคุยอะไรก็แค่ทักทายยิ้มให้ก็พอนะครับก็ไม่ได้สนใจอะไรจนวันที่ผมรู้ความจริงมาถึงวันนั้นเนี่ยผมขับจักรยานผ่านเส้นเดิมเจอพี่หญิงยืนอยู่ในหอเดินวนไปวนมาผมก็ทักอย่างดังพี่หญิงจากนั้นแกก็หยุดเดินแล้วก็เดินเข้าหอหายเข้าไป เพราะว่าแสงไม่ถึงด้วยก็ไม่หรือเปล่าก็ไม่รู้ตอนนั้นก็ไม่ได้แปลกใจนะครับแต่ตอนนั้นเนี่ยผมไปซื้อปลาทูให้แม่จำได้แม่นเลยฮะตอนเย็นเนี่ยผมไปเล่นสเก็ตบอร์ดที่ใต้สะพานแห่งหนึ่งในกรุงเทพ เล่นไปจนช่วง ห้าถึงหก โมงแม่ก็โทรมาถามว่านบ ไปงานศพไหมผมก็บอกไม่ไปอ่ะไปงานศพใครแล้วทำไมผมอะต้องไปด้วยแม่ก็บอกว่าไปงานศพพี่หญิงไงผมก็หืม พี่หญิง พี่หญิงแกเสียแล้วเหรอ ผมอ่าแม่ก็บอกว่าใช่เสียแล้วผมก็เลยโวยวายเลยตอนนั้นบอก อ่าแต่ตัวผมเนี่ยเพิ่งเจอเองนะเมื่อตอนเที่ยงนี่เองแกเสียไปเมื่อไหร่แม่บอกว่าแกเสียหน้าหอมาสามวันแล้วป่วยเป็น ป่วยไอเป็นเลือดแล้วก็ล้มที่หน้าหอเลยผมก็งงกว่าเดิมนะครับเลยบอกแม่แต่ สองสาม วันที่ผ่านมาเนี่ยนบยังเห็นอยู่นะแม่ก็เงียบไปแล้วก็บอกอ่าแล้วก็บอกอ่าบ้านบพูดอะไรก็ไม่รู้นะครับแล้วแกก็ตัดสายไปผมก็เลยนั่งนึกว่าที่ผ่านมาเนี่ยผมเจอใครผมเห็นอะไรผมจำหน้าคนไม่พลาดแน่ๆแล้วแกก็ยังคุยยังยิ้มยังทักทายกับผมผมก็งงหนักกว่าเดิมพอไปถามอ๋อแกเนี่ยป่วยหนักอาการไม่ดีแต่แกต้องเดินไปหอนั้นทุกเช้าซึ่งแกเนี่ยมีลูกอ่อนๆที่ยังห่วงอยู่แล้วก็หลานตัวน้อยนะครับทีนี้เนี่ย น่าจะเป็นเหตุผลนะครับที่แกยังต้องมาให้เห็นเพราะว่าแกยังห่วงใยลูกแกอยู่ เป็นภาระก่อนจะเสียด้วยนะครับผมเลยสามารถเห็นแกได้อยู่หลังจากนั้นก็ไม่มีใครเห็นแล้วเหตุการณ์นี้เรียกได้ว่าเป็นเหตุการณ์ที่ชัดและก็ชัวร์ที่สุดว่าผมเนี่ยเจอผีหรือว่าวิญญาณจริงๆแล้วเนี่ยมานั่งคิดจริงๆนะผมเจออะไรในแนวนี้มาตลอดตั้งแต่เด็กจนผมอายุยี่สิบกว่าก็ยังเจอและก็หนักขึ้นเรื่อยๆตั้งแต่เหตุการณ์นี้เจอมาขอตั้งชื่อเรื่องว่าเปิดหูเปิดตาครับ อันนั้นคือเรื่องที่ครูนบนะฮะส่งเข้ามาที่ the ghost radio thailand at gmail dot com